ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่สนามบินฟุกุโอกะนะคะ ฝั่ง domestic นะ ก็เช็คอินเคาน์เตอร์นะคะ อยู่บริเวณชั้น1นะคะ แล้วก็มีจุดจำหน่ายสินค้าของฝากนะคะ อันนี้เป็นโซนของฝากจากฮอกไกโดนะ ก็มาถึงฟุกุโอกะแล้วก็มาซื้อของจากฮอกไกโดได้นะ เขาก็มีจุดขายของแบบเป็นพวก item นาฬิกากระเป๋าอะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสายการบินเลยนะ Jetstar Peach Skymark Airlines ก็อยู่ด้านล่างนะคะ โอเค อันนี้เราก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ก็ยังงงๆ เดินๆด่าๆนิดนึง ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบริเวณชั้น2นะคะ เป็น departure โอ้ อันนี้เขาเป็นตู้อะไรนี้ ตู้กดน้ำ อันนี้ก็เป็นตู้กาแฟต่างๆนะคะ โกโก้กาแฟ แล้วก็เป็นตู้กดน้ำเนาะ อันนี้สีสันสวยงาม ราคาก็เหมือนกับข้างนอกนะ ไม่ได้บวกราคาอะไร อย่างน้ำก็ขวด110 เยนก็ถือว่าถูกเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ชั้น2กันนะคะ ได้ตั๋วมาแล้วก็ไปชั้น2เลย เผื่อว่าเพื่อนๆมาเปลี่ยนไฟเนาะ
อืม
อย่างเช่นมาเที่ยวฟุกุโอกะแล้วอยากนั่งเครื่องบินต่อไปเที่ยวที่โตเกียว ก็ประหยัดเวลาใช้เวลาเดินทางจากฟุกุโอกะไปโตเกียวก็ประมาณ
ใช่ 40 นาที
1 ชั่วโมง40 นาทีนะคะ หลับยังไม่หายอิ่มเลย <laughs> ก็ถึงแล้ว
ใช่ดูหนังไม่ได้อ่ะ
ไม่จบ <laughs> โอเค
ไม่จบ
อันนี้ก็เป็นที่จอดรถของสนามบินนะคะ อยู่ติดกับอาคารเลย เดี๋ยวจะรีวิวรวบรัดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพราะเราก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน อ๋อ เพิ่งมาครั้งที่2 แต่ครั้งแรกเราไม่ได้เดินรีวิวนะ เพราะมาแล้วก็ไปทำงานต่อเลย อันนี้ก็เป็นโซนช้อปปิ้งนะคะ เขาก็มีแบบ ช้อปปิ้งของกินนะ แล้วก็เป็นช้อปปิ้งของใช้ ก็เป็นพวกกระเป๋าแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นโซนของกินแล้วค่ะ นี่มาฮากาตะนะคะ เราก็ ต้องไม่ลืมฮากาตะราเมนนะคะ หรือว่าอิจิรันราเมน เพราะว่ามีแบบแพ็คแบบนี้นะ ห่อละ371 เยนนะคะ หรือว่าเป็นแบบกล่อง ก็มีกล่อง5ซองกับกล่อง2ซองนะคะ ใครเป็นแฟนอิจิรันซื้อกลับได้ แล้วก็เป็นโซนขนมต่างๆนะคะ อันนี้เป็น อยากซื้อมากเลย สตรอเบอรี่ ชีสนะคะ โอ้ ทำไงดี แล้วเขาที่นี่เขาก็ดังพวกแบบเมนไทโกะเนาะ ร้าน นี่นะคะ <laughs> เขาก็แนะนำเมนไทโกะแบบมีหลากหลายแบรนด์เลยนะ แล้วก็สตรอเบอรี่อ๋อ เป็นร้านสั้นๆนะคะ ร้านไม่ใหญ่มากแต่ว่ามีของครบอ่ะอปลุงเจออะไร
ทงคตสึราเมงแบบอิจิรันมีหลายแบรนด์นะจริงๆถูกป่ะ
อ๋อ ใช่ ฮากาตะราเมนเขาก็เป็นเหมือนแบบสไตล์ของชาวฮากาตะนะคะ ก็มีหลากหลายแบรนด์เลยใครถูกใจแบรนด์ไหนก็มาหาซื้อได้นะ เนี่ย จุดเด่นของเขาก็คือเส้นมันจะเล็กๆนะ Kyushu ราเมนก็มี อ๋อแฟนคลับคิตตี้ต้องมาตรงนี้จ้า อันนี้ก็เป็นพวก item จาก Hello Kitty Snoopy ก็มีนะคะ ที่เป็นแบบ item ท้องถิ่นของเขาอะฟุกุโอกะนะคะ เผื่อใครอยากจะซื้อไปเป็นที่ระลึกนะ ผลิตภัณฑ์เครื่องบินก็มีนะ
มีกาชาปอง
แม้แต่ face mask ก็มี แล้วก็อันนี้เป็นตู้กาชาปองที่เราไม่ต้องหมุน เราสุ่มเลือกเอา ว่าเราจะได้อะไรนะคะ เพราะส่วนใหญ่เป็นของท้องถิ่น 550 เยนนะคะ กาชาปองตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็น อ๋อ นี่ค่ะที่บอก อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบ item ของเขาอะเมื่อวานก็เจอฟุกุโอกะ beef คาเรนะคะ แต่สาวแซ่บกินไม่ได้ อันนี้ก็เป็นพวกอุเมชุพวกอะไรก็ว่าไปเนาะ อันนี้ ไก่ย่าง อันนี้คนไทยในญี่ปุ่นซื้อได้ ซื้อกลับเมืองไทยหลายชั่วโมงอาจจะไม่รอด อันนี้เป็นขนมนะคะ ในธีมสตรอเบอรี่ เพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นต้นกำเนิด เขาเรียกอะไร มีสายพันธุ์สตรอเบอรี่นะคะอามาโออุเนาะ ดังนั้นเขาก็จะมี item สตรอเบอรี่นะคะ อย่างอันนี้ก็คือคิทแคทนะอามาโอ Kyushu เป็นสินค้าของ Kyushu โดยเฉพาะนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกขนมต่างๆ อันนี้เซมเบ้นะคะฟรีโดราเอมอน อันนี้ก็เป็นเซมเบ้แบบนี้ ก็คือเป็นคุกกี้แหละ แล้วก็มีพริงเกิล พริงเกิลนี่คือเป็นรส Kyushu limited นะคะ ก็คือเป็นรสไข่ปลาเมนไทโกะ นี่ยูสุก็มีค่ะ อันนี้ก็เป็น item แบบกวนๆ น่ารักน่ารักนะ ก็มีของสดด้วยนะคะ แล้วก็มีของแห้งด้วย อันนี้ก็เป็นฮากาตะราเมนนะ ใครชอบยี่ห้อไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย
โอ้โหนี่ จัมโบ้
อันนี้หม้อไฟ มตสึนาเบะนะคะ ก็คือเป็นเครื่องในวัวหม้อไฟก็เป็นของขึ้นชื่อเหมือนกัน อันนี้คือเป็นไข่ปลาเมนไทโกะนะคะ ผสมกับเนื้อปลา ก็จะเป็น พวกเมนไทโกะเยอะ แล้วก็นี่โคโชนะคะ ก็คือยูสุโคโช ไว้กินคู่กับพวกนาเบะต่างๆ ก็เป็น item ดังเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เมนไทโกะเป็นโลกของเมนไทโกะจริงๆ อันนี้คาตาเมน บาริกันตะ ก็คือเป็นเมนไทโกะนั่นแหละ ในลักษณะต่างๆ เพราะว่าเรามาเยือนถิ่นเขาอะนะ เยอะมากจริง เราก็รีวิวรวบรัดนะคะ อันนี้ก็ซ้ำแล้ว ก็เป็นเมนไทโกะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็น
อ๋อ ผ่านเกต
gate ที่เราเข้าต้องสแกนกระเป๋าเนาะ ส่วนด้านบนชั้น2เนี่ยก็เป็น food court นะคะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกตกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราเข้า gate เลยเนาะอบลุง นี่นะคะ พอเราตรวจสัมภาระเรียบร้อยเข้ามาแล้วนะคะ เราก็มาเจอร้านค้า ร้านขายของฝาก ก็เท่าที่ดูด้วยสายตาเหมือนด้านนอกเลยนะคะ ก็มี item ของฝากทั้งหลาย สนใจพวกโคโชเนาะ เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นโคโชอบลุงเราจะซื้อดีไหมอะ ของคุมาโม เนี่ยคุมาโม ก็เอาไว้กินกับพวกชาบูก็ได้ หรือว่าติ่มซำก็ได้ เป็น item ของฝากนะคะ แอบหนักอยู่นะเนี่ย เหมือนมีร้านขายของฝากที่โตเกียวเนาะ อันนี้น้องเน็ตซื้อมาฝากพวกเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวฟุกุยะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเมนไทโกะ
ปลามีด้วยเหรอ
อันนี้มีปลาใช่ ซาบะ
ยานากาวะเหมือนเราเคยไปอะ
ปลาซาบะนะคะ เพราะอันนี้ พี่ออฟจะซื้อไหม มีอิชิโกะไดฟุกุด้วย กินบนเครื่องเราจะหิวไหม
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ
โอเค อันนี้ก็เป็นมิลเฟยนะคะ รสสตรอเบอรี่ ของฝากเกี่ยวกับสตรอเบอรี่เยอะมาก อันนี้เป็นชีสนะคะ เมนไทโกะ ส่วนใหญ่เป็นขนมที่เหมือนกับข้างนอกเลยอะเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะอนาเฟสตา อิชิโกะไดฟุกุนะคะ หมดแล้วร้านขายของฝากมีแค่นี้ เพราะว่าเป็น domestic ก็จะเป็นแบบเล็กๆนะคะ เมนไทโกะ กล่องน่ารักมากเลยอ่ะ อืม
เก๋นะไปเดิน
โอเค ก็เล็กๆเนาะ
สวยดีนะภูเขาล้อมรอบเมือง
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ